สวัสดีทุกคนนะครับแล้วสู่เกม Taimanin RPGX กันนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเปิดตู้ collab กันนะก็เออจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ มันเดี๋ยวตอนช่วงปลายเดือนกันยาก็จะเป็นครบรอบกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของตู้โกฉะช่วงครบรอบนะครับและตู้นั้นมันก็เก่งซะด้วยนะครับ แต่ตู้ collab นะครับมันนานๆมาทีนะครับ ส่วนตู้โกฉะนั้นมันก็มีวนมาอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อในการ collab กับ High เอ่อ High School of the X ไม่ใช่ High School of the Dead นะครับ <laughs> ไอ้กูจะไปหลุด ดี เอ็กซ์ ดี เฉยเลยนะครับ เรามาเริ่มจากตรงไหนกันดีนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานพอดีอาจจะเกรงๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนผมต้องเตรียมตัวสอบนะครับ เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตัวของเอ่อเรเป็นตัวแจกนะครับ แล้วก็เอ่อรุ่นพี่อ่ะ รุ่นพี่แกชื่ออะไรนะ ผมก็ลืม เอ่อรู้สึกว่าจะชื่อ Saeko นะครับ แล้วก็มีตัวของทาคางินะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทาคางิอะไรนะ เออใช่ใช่ถูกแล้วนะครับ Saya Saya แล้วก็มีเออผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ จริงๆผมอยากให้คุณหมอมามากเลยนะ ไอ้คุณหมอเออชิซุกะ อยากให้คุณหมอมาเป็น เอช อาร์ มากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะให้น้องโลลินั่นเป็น อาร์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ซีอะไรมากนะครับ เรามาเริ่มทดลองใครก่อนดีนะครับ เริ่มจากรุ่นพี่ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเรื่องของความเก่งนี่ผมยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าช่วงก่อนยังไม่ค่อยว่างนะครับ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวรุ่นพี่นี่ก็ก็ทรงดีๆอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นตีเดี่ยวมั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้ยเพลงเพลง background นี่มันเป็นเพลงในอนิเมะปะ เพราะว่าอนิเมะนี่ผมอ่ะ ผมดู High School of the Dead ก่อน ดี เอ็กซ์ ดี นะครับ แล้วผมแล้วผมค่อยไปดู ดี เอ็กซ์ ดี ทีหลัง ถ้าผมติดพูดชื่อแบบเออ ดี เอ็กซ์ ดี ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแบบมัน High School เหมือนกันนะช่วงนั้น ช่วงนั้นผมก็จำสับสนเหมือนกันนะว่าแบบ ดี เอ็กซ์ ดี กับ of the Dead อย่างเงี้ย เออช่วงนั้นผมอะไรนะ ถ้าเป็นชื่อไทยอะไรฝ่านรก ฝ่านรกเดินดินมั้งนะ เออ ไอเชี่ยอย่างสมัยก่อนแม่งอย่างอย่างน่ากลัวเลยอะนะ ไปดูท่าไม่ตายกัน ท่าไม่ตายเป็น buff เหรอ แสดงว่าต้องใช้ท่าไม่ตายก่อนแล้วก็ค่อยเป็นเอ่อ skill สองอะดิใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ว่ะ เป็นเหมือนสุ่มโจมตีปะไปเดี๋ยว auto ยาวๆเลยนะครับ จริงผมอยากอยาก test skill สองก่อนอะเพราะว่าจริงๆอะไม่ต้อง test ก็ได้นะ เพราะสุดท้ายยังไงได้มา เอ้ยถ้าไม่ได้ก็เสียเปล่า อู้แสดงว่าต้องแสดงว่าต้องทำไม้ตายก่อนแล้วก็ค่อย skill สองอะดิ ถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่ามันจะเป็นตัวที่มันเก่ง skill สองมากเลยนะ skill หนึ่งนี่ผมขอไม่ดูแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมาก ไปเรารีบกันดีกว่านะ เพราะว่าผมดองเพชรไว้เยอะนะครับ แล้วผมก็อยากรู้ผลลัพธ์ด้วยนะครับ เออส่วนคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณวันที่ไม่สามสิบเอ็ดก็วันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า สามสิบเอ็ด ผมมีสอบตอนเช้านะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ถัดไปเรามาลองตัวของ Saya กันนะครับ ส่วนตัวของเลนี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ผมได้ได้มาแล้วประมาณสี่ เออ สามสี่ตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เล่น ตัวของ Saya เป็นสีม่วงแล้วก็ เออ skill แรกน่าจะเป็นเพิ่ม defense กับ Attack มั้งนะครับ เท่าที่เดา ส่วน skill สุดท้ายนี่อะไร เป็น buff เหรอ เหมือน buff เลยอะ skill สุดท้ายอะ ทำไมตายครับ ตีมูเถอะ หอ อ๋อ ผมก็ว่าทำไมมันไม่มีเสียงพากย์ผมลืมไปว่าถ้าเป็นอะไรนะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน X มันจะ อะไรอ่ะ เป็นสถานะอะไรวะ ล้าง buff เหรอ เพิ่ม เอช พี เพิ่ม เอส พี แล้วก็เพิ่ม เพิ่มอะไรอีกวะ เพราะว่าอะไรนะ ไอเวอร์ชัน X อ่ะ มันจะเป็นไม่มี มันไม่มีเสียงพากย์นะครับ ต้องไปเล่นเวอร์ชันปกติ แต่ก็ไม่ได้ซีอะไรนะครับ เรามาดู skill แรกกันดีกว่านะครับ น่าจะเป็นตีเดี่ยวแหละ โอ้ ตีหมู่ว่ะ เอ่อ ถัดไปเรามาไป skill สองกันนะครับ ดูกันว่าจะเป็นอย่างไร น่าจะเป็นตีเดี่ยว เอ่อ skill แรกเป็นตีหมู่ skill สองเป็นตีตีหมู่เหมือนกัน ส่วน skill สามก็จะเป็น buff ใช่ไหม ไป speed กันเลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากละ ตัวของเลนี่ ถ้าเล่นยังไงเดี๋ยวก็ได้ไปลองเองแหละนะครับ เออ ถ้าปั้นนะ ถ้าปั้น รู้สึกว่าจะเพิ่ม เอส พี ด้วยปะ เท่าที่เห็นอะ เออ นะครับ <laughs> แล้วพอดีผมไม่ค่อยได้เล่น พอดีแบบไม่ค่อยได้จัดทีมอะไรใหม่ๆเล่นนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ตัว ตัวที่มัน top rank อยู่แล้วอะ ผมก็เล่นพวกตัวพวกนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนครบรอบ ครบรอบกี่ปีวะ หกปีวะ น่าจะหกปีปะ เอ้ยผมจำเกมนี้แม่งไม่ได้แล้วอ่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนครบรอบเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีกันนะว่าใครจะมาหรือตัวไหนจะให้เรามาเล่นนะครับ แต่คิดว่ายังไงตัวครบรอบอ่ะแม่งก็เก่งอ่ะ เหมือนตอนปีที่แล้วแม่งเป็นอะไรนะ อิงกิต อิงกิต and ลินนะ แล้วก็เป็น เออ ลิงโก and ยูกิ เออ นั่นแม่งอย่าง อย่างดีอ่ะ แล้วก็แบบไอ้สองตัวนั้นแม่งดีตรงอะไรนะ skill skill leader อะนะครับ เออ โอเค เรียบร้อยแม่งกว่าจะตาย ล่อไปยี่สิบ turn เลย ครบรอบหกปีใช่ไหม เออ ผม ผมไปดูมาละ เรามาลุยตู้ collab กันเลยดีกว่านะครับ กับเพชรทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า เม็ดนะครับ ก็กี่ครั้งวะ สี่ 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 แปด ประมาณ เก้า ครั้งนะครับ เออ ประมาณ เก้า ครั้งเลย อันนี้ผมดองมาแต่ผมเปิดตู้ล่าสุดเลยนะครับ เออ แล้วผมหลัง หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเปิดใครอีกเลยนะครับ เออ นี่นี่ลืมไปนะครับ ไม่ได้เปิดนานไป ตั๋วไปก่อนละกันนะครับ อย่างน้อยก็คงได้ เอช อาร์ กับตัว อาร์ ก่อนแหละนะครับ ดูทรงนี้แล้ว หืม แค่สองใบแรกนี่ก็ไม่ค่อยดีเลย ไปนะเราลุยกันนะครับว่าเราจะได้ตัวของรุ่นพี่หรือเราจะได้ตัวของซายะหรือเราจะได้ทั้งคู่กันนะครับ จริงๆผมก็ไปอ่านมังงะมาแล้วนะ ไอ้ High School of the Dead อ่ะ ผมซื้อมาสามเล่มนะครับ กำลังอ่านเล่มสามจบช่วงที่ไปบ้านของ เอ่อ ช่วงที่ไปบ้านพ่อแม่ของซายะนะครับ เออ ช่วงนั้นแหละ สคิปไปนะครับ ได้ ได้ตัวใหม่มา จริงๆผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่กันเลยนะครับ ที่ว่าไอ้สองอันนี้มันจะมา collab กับไอ้ ไอ้ไทมานินกับไอ้นะ High High School of the Dead อ่ะ เออ ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว้าวด้วยนะครับ ตอนมันมา collab กันนะ เอ้ย ผม ผมอย่าง อย่างอึ้งอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็อะไรนะ ไอ้ ถ้า ถ้ารอบหน้ามัน collab กับ เอ่อ High School ดี เอ็กซ์ ดี นี่ผมจะยิ่งว้าวกว่านี้อีกนะครับ เออ <laughs> สองตัวไหม อยู่ตัวที่หก อ่า โอเคครับ ได้ตัวของรุ่นพี่มาแล้ว ผมไม่ไม่เคยจำชื่อรุ่นพี่ได้เลยนะครับ ก็เรียกรุ่นพี่ตลอดอะ ซาเอโกะนะ ไป เราเหลือตัวของ เอ่อ ซายะคนเดียวนะครับ ถ้าเราได้ซายะก่อน มันไม่มีเสียงพากย์อะ ไม่ ไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะ เพราะว่าผมเล่น ผมขี้เกียจลบเวอร์ชันนี้ แล้วผมขี้เกียจไปโหลดเวอร์ชันไอ อาร์ พี จี เฉยๆนะครับ เหลือซายะคนเดียวกับเพชรอีกสามร้อยเม็ด ถ้าเหลือ ถ้าเพชรเหลือสัก โอ้ย เป็นใจให้ไปเปิดหกปีเปล่า ตัวที่หกอีกแล้ว อย่าซ้ำก็พอนะครับ แค่นั้นแหละ ตัวถัดไป อ้าวเปล่า เอายังเหรอ นับผิดตลอดเลย เออ รุ่นพี่ เออ ไซโกะอีกละ ถ้า ถ้าผมเหลือสักสองร้อยเมตรอะ แล้วผม สมมุตินะ ถ้าผมจบตู้นี้ได้อีกหนึ่งร้อยเมตรอะ แล้วผมเหลือสองร้อยใช่ปะ มันจะเหลือสองร้อยสามสิบห้า ถ้ามันเหลือแค่นั้นอะ ผมจะรอไปเปิดไอ้ครบรอบหกปีเลยนะ เพราะเดี๋ยวยังไงตอนช่วงครบรอบหกปีอะ มันก็แจกเพิ่มนิดๆหน่อยๆแหละนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ มันจะต้องมีอีเวนต์สิ้นเดือนนี้ แล้วก็อีเวนต์กลางเดือนหน้า อ่า ช็อต ไม่มีว่ะ มันจะมีอีเวนต์กลางเดือนหน้า ผมก็น่าจะเก็บได้สักประมาณสองร้อยห้าสิบนะ ถ้ามันไม่เสียอีก ถ้ามัน ถ้ารอบถัดไปมันออกอะ ลุยต่อ ชีต เฮ้ย อย่าบอกนะผมต้องเสียตู้ High School of the Dead ทั้งหมดอะ เชี่ย ไม่งั้นผมก็ต้องไปวิ่งเนื้อเรื่องหลักอะ เพราะว่าตู้ ตู้มันหมดพรุ่งนี้เก้าโมงอะ ปัญหามันตรงนั้นแหละนะ ผมก็เลยต้องรีบช็อต ช็อต ไอ้เชี่ยเหลือซายะคนเดียวอ่ะ ตู้หมดสิบโมง ไม่ทันไม่ทันนะผมพรุ่งนี้ผมไปสอบไปอ่ะ ไม่ทันว่ะ ฟ้าฟ้า โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ช็อตแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะออกใคร อ่ะฮะเฮ้ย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  ถูกถูกตรงเลทครับตรงเลทตรงเลทต้องเลทแน่นอนอะไรเป็นเงาแบบนี้ต้องเลท เออโอ้ผมผมไม่ได้เปิดกาชานานอ่ะแรกๆผมทำตัวไม่ค่อยถูกหน่อยนะครับเออพอตอนนี้ผมเออคึกแล้วไอ้สัสกูได้แล้ว ตัวถัดไปนะครับ เออ ปิดตู้ครับ เหลือเท่าไหร่วะ เหลือร้อยสามห้าใช่ไหม เราไปดูตัวละครที่เราได้มากันดีกว่านะครับ ทั้งตัวของเออซาเอโกะแล้วก็ตัวของซายะแล้วก็ตัวของเรนะครับ จริงๆชื่อนางเอกนี่ ถามว่าตอนผมดูครั้งแรกอะผมก็เชียร์เชียร์เรนางเอกนะแต่ แต่ถ้าถามถึงเสน่ห์ความสวยที่แบบผมชอบเลยอะผมชอบรุ่นพี่อะไรนะเออซาเอโกะมากกว่านะครับเออพูดตามตรงนะผมรู้สึกว่ารุ่นพี่ซาเอโกะนี่สวยแบบ สวยเรียบร้อยมากเลยอะเพราะว่าเพราะว่าตัวของเรมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันแบบทำตัวน่ารำคาญนี่มันจะชอบไปพูดถึงไอ ไอคนที่มันคบด้วยอะเอ่ออะไรนะชื่ออะไรนะนี่ผมเปิดวิกิอยู่นะครับเอ่อฮิซาชิเหรอใช่ปะ นะครับเออไม่มั่นใจว่าอ่านถูกปะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันน่ารำคาญอ่ะมันต้องแบบโดนโดนพระเอกด่าไปดอกนึงก่อนแล้วถึงจะได้สติกลับมานะครับ เออผมจะอัพหัวใจนี่หว่าลืมลืมลืมมาแต่โม้ เออ พอแหละนะพอพอน่าจะพอ นี่ โอ้โห ชุดว่ายน้ำสีส้มด้วย เอ่อ นี่นี่นี่ โอ้มีสองฉากเหรอ หืมเสียดายอะว่าภาพมันเป็นสี่เหลี่ยมอะมันไม่ใช่แบบเต็มจอแบบขนาดหน้าจอของเราอะ หืม แต่ผมว่าฉากใน ในอนิเมะอะตอนตอนที่ทาตอนที่ทาครีมนวดตอนที่อยู่บ้านซายะผมว่าดีเลยนะแต่ว่าถ้าอ่านในมังงะผมอ่านผมซื้ออีบุ๊กอ่านใช่ปะภาพมันจะแตกๆหน่อยมันจะเก่าๆหน่อยนะครับมันอีบุ๊กมันขายเล่มสามสิบ สามสิบ สามสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับเออ แล้วแบบแม่งเซ็นเซ็นแบบเซ็นเยอะมากเลยนะผมต้อง พูดไว้ก่อนนะเพราะผมไม่เคยอ่านต้นฉบับแบบอิงมาก่อนเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบแบบอิงมันเห็นจุกไหมมันเห็นอะไรไหมแต่ อ่านแบบแปลไทยนี่คือเซ็นแน่นอนนะครับเออเซ็นแบบเอาตัวหนังสือมาบังอะไรอย่างเงี้ยเอาเอฟเฟกต์ตกใจอะไรพวกนี้มาบังนะครับ หืม ชุด รุ่นพี่นี่ผมชอบอยู่ประมาณ ถ้าถ้าแบบ ถ้าแบบรู้สึกว่าแกแบบชอบชอบฉากไหนชอบฉากที่แกแบบ แหวกกระโปรงอ่ะ ชอบฉากตอนหนีออกโรงเรียนฉากแรกๆเลยที่แกแหวกกระโปรงแล้วมันจะเป็นแบบเอ้ย เหลือหน้าของครูวะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีฉากหนึ่งป่ะที่มันที่แกแหวกกระโปรงกับฉากเออเอ้ยมันมีสามฉากเลยฉากตอนหนีออกโรงเรียนแล้วก็ฉากที่ใส่ผ้ากันเปื้อน เออ แล้วก็ฉากอะไรวะ ฉากที่มันไปเอาดาบอะที่มันอยู่กับพระเอกแล้วมันเปียกน้ำอะเออที่มันอยู่กลางน้ำพุว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะ ผมรู้สึกว่าแบบหืม บทชงนางเอกมากเลยอะ ดูดิ หนาฝาดใช่ไหม ดูได้นะครับมันมันมันไม่สิบแปดบวกเกินไปนะครับมันไม่เหมือนไอ้พวก ไอ้พวกตัวละครปกตินะพวกตัวคอแรปนี่มันจะมีแต่ฉากสวยๆนะครับ เออ เออมาตัวของ Saya ไหนจะเป็นชุดว่ายน้ำแบบไหนครับ เอ้ยแต่แต่ถ้าพูดตามตรงอ่ะ Saya มันจะมีฉากที่แกโชว์กางเกงในบ่อยมากเลยนะแล้วผมรู้สึกผมชอบ ผม <laughs> ไอ้สัส แล้วผมผมรู้สึกผมชอบผมชอบแบบตัวละครที่มันใส่กางเกงพวกพวกกางเกงในพวกเสื้อในแบบลายลายสีฟ้าสลับขาวผมไม่รู้ไม่ผมเป็นไรวะ แต่ผมชอบมันผมไม่รู้ผมมองว่ามันน่ารักมองว่ามันสวยอ่ะมองว่ามันแบบ มันมันมีเสน่ห์อ่ะเอออาจจะว่าผมชอบสีฟ้าด้วยก็ได้นะ เออ ถ้าให้ผมเลือกตั้งใครสักคนเป็นเอ่อตัวหน้าจอนะผมก็คงเลือกเอ่อรุ่นพี่ Saeko นะครับแล้วผมก็ อุ๊ยมันมีชุดอื่นปะ แต่ถ้าผมชอบใครในชุดนักเรียนสุดนะผมก็คงเป็นรุ่นพี่อะนะครับเออเพราะแม่งรุ่นพี่แม่งกระโปรงยาวอะแล้วมันมีตอนหนึ่งว่าที่แกแหวกกระโปรงอะมันจะมีรุ่นพี่กับคุณหมออะผมอยากให้คุณหมอมามากเลยถ้าคุณหมอมานี่จะจะดีมากเลยนะครับ เออซูมซูมซูมหน่อยเออนี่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  เออ อันนี้อันนี้ใช่ดาบที่แกใช้ในเมะปะ เพราะว่าเมะนี่ผมไม่ได้ดูนานแล้วอะแต่แต่ผมจะตามมังงะอยู่นะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะตามมังงะถึงถ้าจำไม่ผิด เล่มล่าสุดที่ออกคือเล่มเจ็ดอะแล้วก็อาจารย์คนคนแต่งแกก็เสียเออ แล้วผมก็ไปซื้อไอ ของอาจารย์ที่แกวาดอะที่แกวาดเรื่องอะไรนะชิคเอดอะนะครับเออ ก็ไปซื้อมาอ่านอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวว่าจะตามอนิเมะเอ้ยเดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวว่าจะอ่านมังงะให้ถึงเล่มเจ็ดอยู่นะครับเล่มเล่มล่าสุดที่มันเคยออกมานะครับเออก่อนแกจะเสีย แล้วก็อนิเมะนี่ผมน่าจะไม่ดูไม่ได้ดูอนิเมะนี่ผมน่าจะไม่ดูแล้วมั้งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นภาพเป็นภาคไทยมันจะเซนอะนะครับเออผมก็เลยว่าเดี๋ยวก็อ่านมังงะเอาก็ได้อ่านอีบุ๊กเอาก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับอืม <laughs> โมเยอะโมเยอะนะครับ พอดีไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบนะครับ ช่วงนี้ช่วงแล้วก็ช่วงนี้งานอะไรหลายๆอย่างมันยุ่งมากเลยนะครับ แล้วก็แบบแบ่งเวลาอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนช่วงครบรอบ หก ปีสำหรับ Taimanin RPGX นะว่าจะเป็นตัวละครอะไร แต่แน่นอนนะว่าตัวละครครบรอบ หก ปีมัน meta อยู่แล้วนะครับ เชื่อผมนะครับ มันเก่งชี้หายเลยนะครับ อืมไอ้ก็ก็ตัวโกฉามก็เก่งตลอดอ่ะ เออนะครับ เอาไว้เจอกันตอนนั้นแล้วกันครับ เราจะมาดูว่าตัวละครครบรอบ หก ปี เราจะได้หรือไม่ได้ หรือมันจะมากันกี่ตัวนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับ Taimanin RPGX ในครั้งหน้ากับครบรอบ หก ปีของ Taimanin RPGX กันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม ใครเปิดได้ตัวละคร High School of the Dead ครบแก๊ง หรือขาดตัวใดตัวหนึ่ง หรือเสียกันไปเท่าไหร่แล้วครบหรือไม่ครบก็สามารถคอมเมนต์อวดขิงกันมาได้เต็มที่นะ คลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยนะ พอดีผมติดธุระนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนช่วงครบรอบ หก ปีนะครับ ก่อนที่จะถึงช่วงครบรอบ หก ปีนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องเอ่ออีเวนต์ของเกม Honkai Impact นะครับเอ่อคู่มือปฏิบัติงาน Six Cell ขั้นไว้นะครับ ผมอัดดองไว้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาตัดแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทยอยลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะครับ ใครเปิดได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยครับ